สวัสดีครับ อย่างที่เกริ่นนำไว้เมื่อตอน ตอนเช้านะว่าวันนี้นะครับ จะเอมาลองมาแก้ไขตัวหนังสือที่เป็นเมื่อนำเข้ามาแล้วเนี่ยครับ เป็นตัวสีแดงๆแบบเนี้ย คือช่องขยายของเขา มันก็จะ ไม่ตรงแล้วก็มันจะมองไม่เห็นใช่ไหมไม่เต็มไม่เต็มเส้นแบบนี้แล้วก็มาทำอะไรแล้วก็มาดูหน่อยสิอ่าเรามาทำดูเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อนำไฟล์อื่นๆนะเข้ามาแล้วเนี่ยตัวหนังสือมันก็จะไม่ค่อยตรงตามรูปอ่าใช่ไหมฮะตามรูปตามอะไรพวกเนี้ยเราก็มีวิธีแก้นะครับ มีอยู่สองกรณีอ่าที่เพื่อนบอกว่าหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองคลิกเช็คให้ดูเนาะ แบบนี้นะฮะเพื่อนบอกว่าคลิกขวาที่นี้แล้วก็นี่นะฮะ Size to fit เมื่อ Size to fit ปุ๊บเนี่ย มันก็จะ ตัวหนังสือก็จะติดกันแบบนี้นะฮะ เราเดี๋ยวผมกลับไปก่อนนะฮะนี่ผมจะลองใหม่นี่ผมก็บอกว่าคลิกขวาเหมือนกัน แต่นี่ฮะนี่ ผมใช้ make นี่ครับ make make อะไรไม่รู้ unbound unbound นะฮะอันนั้น ก็ปั๊บเห็นไหมครับมันก็จะได้เต็มที่ฮะใช่ไหมฮะ อ่าแสดงว่าอันนี้ใช้ได้นะครับ make to fit ก็ยังต้องต้องแก้ไขนิดนึงแล้วก็คลิกขวาเนี่ยแล้วก็นี่มาด้านล่างสุดเลยครับนี่ครับ นี่ครับได้แล้ว ส่วนไอ้ตัวนี้เราก็บอกว่า เฮ้ยเราล็อกมันไว้ก่อนดีกว่าตัวเนี้ย อ่าเราก็ทำกรุ๊ปไว้ make group เราจะทำเราจะเกียร์แก้ไขแค่ตัวหนังสือใช่ไหมฮะ อ่าเราก็แก้ไขนี่ เรามาก็มาดูนี่อ่า ลองดูว่าเราแก้ไขเราดูที่ว่า show tray อ่าตัวนี้เราจะ ไปที่สิบสี่อีกครั้งไหมสิบสองอ่าสิบสองเอ๊ะมันไม่ได้ต้องคลิกขวาอีกทีก็ นี่ฮะ นะฮะสิบสองสิบอ่าใช่ไหมครับ ตรวจเช็คตัวนี้ก็ขอสักสิบแล้วกันเนาะสักสิบตัวหนังสือ นะแล้วก็ นี่ปั๊บขึ้นไป ครับนี่ครับช่วยได้ครับช่วยได้ก็ก็ไปใช้นำไปใช้กันได้นะครับตัวนี้เราก็ใช้ขึ้นไป ปึ๊บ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 นี่ฮะ ผมนำมาจากไฟล์ แคด นะครับใครจะทำตามก็ไม่เป็นไรนะฮะไม่เป็นไรก็ลองดูกันว่ามันใช้ได้นะครับใช้ได้ นำไฟล์อื่นมาเราไม่จำเป็นต้องไปเขียนใหม่นะฮะเขียนใหม่เราก็มาปรับแต่งเอาเฉยๆสิ่งที่ เกลียดที่สุดก็คือตัวพิมพ์นะเราขี้เกียจพิมพ์นะ ขี้เกียจพิมพ์สัก เรนี้ เราบอกว่าได้แล้ว เราก็ ย่อ นะกดชิปสักตัวปี๊บนี่แน่เอามาอีกแล้วนี่อ่าเราก็เหมือนเดิมคลิกขวาปั๊บน่าเห็นไหม บ่ายใจจังเลยนั่นครับโอเค นี่ได้หมดแล้ว ส่วนตัวนี้เราทำเป็นเส้นอะไรเส้นปะเส้นอะไรก็เราก็ทำสามารถทำได้เนาะแล้วก็โชว์ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บอะไรต่างๆแล้วก็ โอเค นี่เลยก็มาแต่งเอานะครับมาแต่งเอาปุ๊บ อะไรไม่จำเป็นแล้วก็ลบออก อ่าครับ นี่เขาใส่องศามาให้ เอ็น อี น่าจะก๊อปมาจากที่อื่น อ่า ครับ อ่า เรามาแต่งเอานะครับแต่งนิดหน่อยดีดีกับเราเขียนใหม่นะเขียนใหม่นะครับ ผมก็ลงไปให้แล้วนะครับวิธีการนะวิธีการก็ลงลงละ วิธีการครับผมอันนี้เอตัวไอไอคอนมันหายไปผมก็มาคลิกขวาตรงนี้ผมก็มา customize customize เสร็จปุ๊บมันก็จะมาโชว์ตัวนี้ มันก็มาขึ้นนี่ครับ command command ผมก็มาเลือกเอาฮะมาเลือกเอาเอ๊ะตัวนี้ผมขี้เกียจไปติ๊ก Ctrl Z อ่าผมก็มาวางไว้ นี่ก็วาง ครับ อ่าเนี่ยครับเห็นไหมครับใช้งานได้ตัวไหนที่เราจะเลือกอ่านี่ ต่างๆเราก็มาเลือกดู Document ต่างๆ Edit แก้ไขอ่าเราจะมาเอาตัวไหนมั่งมีไฟล์ตัวไหนจะเริ่มไหม อ่ามี new ไหมเป็น open อ่า new อะไรต่างๆแต่นี่มันมีอยู่แล้วเราเอา save ไว้สักตัวหนึ่งดีกว่าอ่าขี้เกียจเดี๋ยวมัน อ่าเผื่อกด save ได้เลยฮะหลงหลงลืมลืมเนี่ยกดปั๊บนะ save ได้แล้วอะไรเงี้ยเรากด ครับผม อ่าเวลาแก้ไขตัวหนังสือได้แล้วเนาะโอเคไม่จะได้ไม่ต้องรบกวนเวลานะครับ เราก็เมื่อกี้เราก็บอกว่า in insert นะครับไป insert แล้วก็เป็นไฟล์ แคด ตรงนี้เราเข้ามานี่ครับ insert ไฟล์ลักษณะแบบนี้นะครับ insert เข้ามาเมื่อเข้ามาแล้วตัวหนังสือมันอาจจะเล็กมาอะไรเรามาปรับปรับตัวหนังสือได้นะครับอ่าในกรณีที่ปรับตัวหนังสือ อ่าปรับตัวหนังสือเสร็จปุ๊บเนี่ย อ่ามันก็ขยายเวลาเราอ่านบาวไปแล้วเสร็จมันมันก็จะมันก็จะ แก้ไขอะไรต่างๆมันก็จะได้เลยนะไม่ไม่ฟิตไม่อะไร แล้วก็ทำงานง่ายนะครับผมอ่าโอเคนะครับ ตกลงคลิกที่ไหนครับนี่ครับมาที่นี่นะฮะ นะครับ ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ครับผม วันนี้ขอบคุณครับขอหลับนอนพักผ่อนนะครับอาการก็ง่วงแล้วขณะนี้ครับดึกดึกแล้วสองทุ่มแล้วครับผมโอเคฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ